นี่เสียงแหบอันนี้เราเข้ามาสู่แปลงของแคทลียาลูกผสมนะจ๊ะ แดดร่มลมตกไปสักเล็กน้อยนะจ๊ะ ตัวนี้จะเป็นลูกผสมใหม่นะจ๊ะซึ่งเป็นลูกผสมของแคทลียาอินเตอร์มีเดียเข้ากับ อะไรวะจำไม่ได้แต่รู้ว่าเคยมาขายอยู่ ดูดอกเขาน่ารักมาก นี่ดูดอกเขา เดี๋ยวขอดมก่อนนะขอดมก่อน ขอดมสักครู่นะคะ กลิ่นเขาแบบ ไม่หอมแรงอ่ะ ตัวนี้คือเหมือนสภาพเหมือนเพิ่งอาบน้ำมา ไม่หอมแรงคือแบบหอมแบบจางๆนะ แต่ว่าดอกเขาน่ารักเดี๋ยวเรากลับกล้องมาดูดอกกัน มาดูดอกเขา ดอกเขาน่ารัก เดี๋ยวไล่ไปดูเรื่อยๆนี่ดอกเขาน่ารักดีนะ ดอกเขาใหญ่ด้วย อ๋อ แคทลียา อินเตอร์มีเดียบลูเข้ากับ แคทลียาลูดเดมิเนียอะไรวะ <laughs> พูดชื่อรัว ลุดแดเมเนน่าใช่ไหมประมาณนั้นแหละ ผิดประการใดก็เดี๋ยวดูชื่อนะเกี่ยวเอาแล้วกัน เนี่ยเต็มเลย ดอกน่ารักดอกใหญ่ ดอกใหญ่น่ารัก ตัวนี้ราคาอยู่ที่กระถางละ270 บาทนะจ๊ะ270 บาท เป็นไม้ใหม่ที่แบบว่าเลี้ยงง่ายและให้ดอกตั้งแต่ต้นเล็กๆดูสิต้นเตี้ยๆแต่ให้ดอกได้แล้ว มาดูกัน นี่น้องน่ารักนะจ๊ะ เต็มเลยเห็นไหม ถ้าใครสนใจก็แอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะจ๊ะ อยู่ที่กระถางละ270 บาทซึ่งตัวนี้จะเป็นลูกผสมใหม่นะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า